สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับโน Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูรถ เจ็ด ที่นั่งผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ แบบตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ เป็น Toyota Innova นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ วี นะครับ ก็คือได้เป็นตัวท็อปเลยคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่แบบว่า โอ้โห รุ่นนี้คนน่าจะรู้จักกันเยอะอยู่แล้วนะ ก็ที่นั่งที่แบบกว้างเลย แล้วก็รุ่นนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ แล้วก็มีของตกแต่งอะไรมาให้เนี่ยเยอะแยะเลย แล้วก็สำหรับคันนี้ใครที่สายประหยัดนะครับ คันนี้เราทำการติดตั้งแก๊สมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นถังโดนัทนั่นเองนะครับ ใครที่อยากได้ เจ็ด ที่นั่งติดแก๊สนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวท็อป Innova อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ใครสนใจก็แคปไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งให้กับแอดมินของเราได้ที่ ไลน์แอดด้านล่างหรือโทรโน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า ครับ มาพามารีวิวคร่าวๆกันดีกว่าครับ เจ้าคันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้เป็น Innova นะครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งสีขาวนะครับ คันนี้ก็มีในส่วนของการติดตั้งแก๊สมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่ะให้ดูด้านข้างกันนิดนึง ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของล้อแม็กนะครับ แต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ใครที่แบบว่าซื้อรถกับเรานะครับ ข้อหนึ่งที่อยากจะบอกคันนี้แม้ว่าจะเป็นรถแก๊สนะครับของที่ร้านเนี่ย แล้วก็แถมนะครับการรับประกันให้ไปเลยซ่อมศูนย์นะครับทั่วประเทศได้เลย หนึ่ง ปีหรือ หมื่น โลอ่าใครที่แบบว่าเอ้ยออกรถติดแก๊สแล้วแบบจะมีปัญหาหรือเปล่าตรงนี้มีรับประกันให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับมาพาดูกันต่อรอบคันอย่างที่บอกว่าเจ้าคันนี้เป็นตัวท็อปเดี๋ยวก่อนจะไปดูข้างหน้าเดี๋ยวเราพาดูข้างในกันก่อนนะครับรถเจ็ดที่นั่งเราอยากดูเรื่องความกว้างขวางอยู่แล้วว่ามันนั่งดียังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับความเป็นตัวท็อปของเขานะครับจุดเด่นเลยก็คือเบาะนั่นเองนะครับนี่ได้เป็นเบาะหนังนะครับนี่ทุกที่นั่งเลยแล้วก็ความเป็นตัวท็อปเห็นไหมครับเบาะนะครับมันจะแยกเป็นตอนๆเป็นอันเดียวเลยเนี่ยลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับสำหรับแบบว่าใครที่แบบเอ้ยมีการเอ่อนั่งกันหลายคนนะครับและอาจจะเป็นอาจจะมีผู้สูงอายุหรืออะไรอย่างนี้นะครับอยากได้เบาะที่มันนั่งสบายๆหน่อยนะครับเดี๋ยวตรงเนี้ยก็คือนั่งแยกเป็นสัดเป็นส่วนได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแถวหลังกันด้วยว่าแถวหลังเนี่ยกว้างขนาดไหนนะครับอ่าโอเคมาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวด้านหลังเราจะลองสาธิตให้ดูด้วยว่าถ้าสมมุติเราพับขึ้นไว้อะไรอย่างเงี้ยการเก็บของเนี่ยตัวนี้มันก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับและย้ำเลยว่าคันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองแบบตลอดอายุสัญญาแบบฟรีดาวน์นะครับนี่ดูนะครับแถวหลังครับกรณีเรายกเบาะขึ้นไว้มันก็จะพับขึ้นได้อย่างนี้นะครับสองฝั่งเลยแล้วถ้าจะใช้นะครับเราก็ดันตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็นี่นะครับเอาสลักลงมาปุ๊บ อ่านี่แบบนี้ได้เลยนะครับก็สามารถนี่นั่งได้เลยนะครับแล้วบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูข้างในกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับมาถึงในส่วนของเบาะที่นั่งด้านหลังนี่แถวหลังก็ถือว่าโอเคเลยโดยส่วนตัวโน้ตก็สูงอยู่สักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบการนั่งอะไรต่างๆอ่ะเนี่ยถ้านั่งนะครับก็ขาถือว่าพอดีเราก็เออถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะเรานั่งข้างหลังตรงนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรมากหัวไม่ได้ติดนะครับเบาะตรงนี้อาจจะต้องแบบดันขึ้นมานิดนึงอ่ะก็อาจจะนั่งได้แบบผมว่าก็พอดีแล้วนั่งโอเคอยู่แล้วก็มีแอร์นะครับที่มันเป็นแบบว่าแถวแยกเลยนะครับเป็นตอนๆอย่างนี้นะครับทั้งแถวหลังสุดนะครับแล้วก็ แถวกลางนะครับนี่แล้วก็มีจอมีอะไรพวกนี้ก็คือแบบเป็นรถครอบครัวที่แบบว่าเหมาะกับการไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวมากนะครับแล้วก็ในส่วนของการนั่งเนี่ยผมก็โดยส่วนตัวมองว่ามันนั่งค่อนข้างจะสบายมากๆเลยแล้วคือผ่อนแบบว่า เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะครับแบบตลอดอายุสัญญาเนี่ยคันนี้ยังไงก็คุ้มพร้อมกับมีการรับประกันให้ไปอีกคันนี้มีแก๊สเราก็แบบว่าไปเที่ยวกันไกลๆเนี่ยประหยัดไปอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้ากันนะครับอย่างสุดท้ายว่าด้านหน้ามีออปชันให้อะไรมาบ้างนะครับโอเคครับผมมาถึงด้านหน้ากันนะครับตอนนี้เราก็สตาร์ทรถไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับจุดเด่นนะครับตัวนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปแล้วนะครับในส่วนของหน้าจอก่อนเลยนะครับนี่มีจอมาให้ต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ใส่แผ่น ดี วี ดี อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับก็เรียกว่าออปชันเนี่ยโอเคแล้วแล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับตรงนี้ก็เลือกปรับได้เลยเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายไปอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเป็นลายการตกแต่งจะเป็นแบบไม้ๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองครับก็คือขับง่ายๆเลยนะครับใครที่แบบว่าสนใจนะครับเจ้าคันนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่เรียกได้ว่าราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเพราะผ่อนอยู่เริ่มต้น เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตลอดอายุสัญญาครับเป็น Toyota Innova นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ วี นะครับเป็นตัวท็อปแล้วก็คันนี้ติดตั้งแก๊สมาให้เรียบร้อยพร้อมมีรับประกันซ่อมศูนย์เลยนะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับตรงนี้ก็ที่ร้านจัดให้ไปแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นรถแบบเบาะหนังเจ็ดที่นั่งตัวท็อปเบาะนั่งแยกอะไรพวกนี้ก็คือนั่งกันแบบสบายๆในราคาเบาๆเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับก็สามารถแคปคลิปนี้นะครับแล้วก็ส่งให้กับแอดมินของเราได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นด้านล่างนะครับหรือว่าจะโทรเบอร์โน้ตเลยก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับมารับ Innova คันนี้กันไปแบบคุ้มๆเลยโปรซ่อมศูนย์นี่บอกเลยว่าได้เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับใครสนใจเนี่ยรีบแคปกันไปเลยนะครับเพราะรถมีมาคันเดียวเท่านั้นเองนะครับใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ